สวัสดีนะคะ เราก็คงอยู่ที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ เราก็มาดูว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ เต้าเจี้ยวหลน น้ำพริกมะขาม พวงมาลัย ปลาสลิด โอ้นี่แผนที่ท่องเที่ยวตำบลบางน้ำผึ้งนะคะ ค่ะ อ๋อ แขกผู้มาเยือนตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ ฝรั่งชมพู่ โอ้โห มะขามป้อม นี่ก็มีน้ำอัดลมนะคะ กล้วยซิ่งตลาดน้ำกล้วยทอด
เนี่ยติ๋มปั้นเสียงเนี่ย เอาแบบไหนดีเอาปลาสลิดหรือปลากระพงอร่อย
ปั้นสิบ
โทรหาเรื่องจะรัก
อืม งบกุ้งบ้านสวน ห่อหมกปลากราย ขนมใบจาก
กลับด้วยเหรอ ขึ้นรถตรงนี้เปล่า
โอ้ นี่นะคะ เจ้าเนี้ยดังที่สุดเลยนะคะ ถ้ามาตลาดบางน้ำผึ้งนี้ต้องมาซื้อ ไส้กรอก
เขาให้เลี้ยวนี่เหรอเขาบอก เอานี่ขึ้นรถจอดรถตรงนี้เปล่าไม่รู้จอดไหนเราก็ไม่รู้ไม่ไหวแล้วเดินไกล เอากี่อัน
เนี่ยค่ะ
ไม่ใช่กรอบนะ
ไส้กรอกนี่ดังมาก มาตลาดบางน้ำผึ้งต้องมาซื้อเนาะ
ซื้อกี่อัน ไปยี่สิบห้า
น้ำตาลปี๊บ
ถึงไม่ถามเบียร์มาเบียร์อยู่ตรงไหนวะกิ้งก็โทรมา บอก
พี่คิมเป็นไงฮะ ตลาดบางน้ำผึ้ง
หน้ามาหน้ามาเที่ยวมากเลย ร้อนร้อน
ค่ะ
ระวังระวังสิ ติ๋มขา ไม่รู้
นี่ อร่อยมาก
ถึงพอแล้วว่าเบียร์อยู่ไหนบอกเราอยู่
เอาละค่ะ จบข่าวเพียงแค่นี้นะคะ สำหรับการพาเที่ยวตลาดบางน้ำผึ้งนะคะ ค่ะ จบข่าวค่ะ